สวัสดีจ้าพี่น้อง มาอีกแล้ว สวัสดีทุกๆคน มื้อนี้มาอยู่ท่งอยู่ท่าคือเก่าพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นา หม้อเดือดโพดโพดเดียว สำหรับแต่ว่าเมนูนั้นเฮากะแฮ่งรอชิม เนี่ย หม้อเดือดแล้ว ต้มน้ำปลาแดกพี่น้อง พอขอข้าวว่าสิเฮ็ดอิหยัง ต้มน้ำปลาร้า นี่ แม่เราจะลาบปลาตองเด้ นี่ ปลาตอง ปลาตอง เนื้อปลาตองแท้เด้นี่ มึงแต่หนังกับหัว น้องบีสิเอาเข้าไปต้มซดน้ำ นี่ เห็นบ่หัวมัน บ่ถิ่มเด้ ไปต้มซดน้ำ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเปิดผ้าอบ บ่แม่นน้ำปลาแดกเด้ อีกะปู แม่เราจะอ๋อ แต่ว่าเราตำแล้ว เห็นบ่ทันได้อ๋อพี่น้อง เดี๋ยวเราสิลาบปลาก่อน สิอ๋ออีกะปูลาบเนาะ บ่แม่นน้ำปลาแดกเด้อ สำหรับนี่เครื่องกินแกล้มก็จะมีส้มผักกาด ส้มผักบัว ส้มผักกาดผักบัว นี่ แม่เราเอาออกมาให้ลาบอยู่นาพี่น้อง เพราะว่าพ่อเราไปเกี่ยวหญ้าบ่แม่ พ่อเราไปเกี่ยวหญ้า สัวเราสิเข้ามากะ สัวเราสิมาแต่เกี่ยวหญ้าค่ำ บัดนี้ควายเฮาก็ต้องเฝ้าเนาะพี่น้อง มีคนฮักก็มีคนซังเด้ ปล่อยไว้บ่ได้ ก็ต้องมีคนเฝ้าไว้คือกัน เพราะว่าอันนี้ไอ้น้อยเราก็เข้าเมียซื้อของซื้อหยังเฮ็ดกับข้าวเราอะนะ คันถ้าเฮาบ่อยู่ก็ต้องเพิ่นอยู่ เปลี่ยนกัน นี่ น้ำปลาแดกต้ม ต้มฮ้อนๆเลยพี่น้อง เดือดๆเลย อันนี้แม่เราก็สิอ๋ออีกะปูไปนำ ข้างเตาแก๊ส อยู่นามันมีเตาแก๊สก็สำบาย ฮ้อนหู เฮาแต่ปรุงออก ตักน้ำปลาแดกใส่ พับขาบ่ได้
บ่ได้
ตับ ค่อยใส่ทีละหน่อยแม่นบ่แม่ ค่อยใส่ทีละนิดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคันถ้าเฮาใส่เลยมันจะลวงน้ำโพด โอ้ แม่นหยังเพิ่นกางเต็นท์
สิโต้ลมหนาว
โอ้ เพิ่นสิโต้ลมหนาว
แต่หน่อย
ปุ่นหลานไปเซลฟี่ถ่าแล้ว
หลานละพาเฮ็ดอยู่น่ะ
บ่ มักโพดแล้ว ยั่วยั่วยั่ว แมงวันก็ได้ จะมันอยากตอม อันนี้ฟักมาใหม่ๆ น้องบีก็เอาออกมาเลยเด้อพี่น้อง คันถ้าถามแม่เทื่อพ่อมาค่ำมันสิค่ำอะนะ นี่เราก็กินข้าวแลงพี้บ่
แม่น
แม่เราสิกินข้าวแลงพี้ จั่งสิข้าวเมีย น้องบีก็สิเอากับข้าวข้าวเมียกินกับผู้เฒ่าก่อน กับเด็กน้อย ถ้าว่าน้องไม้บ่ทันได้เลิกมา อะไร คอยเอาน้ำใส่ คอยตำ คันเฮาใส่เทื่อเดียวมันสิแล้วโพด คนบ่ หม้อ หม้ออีกระปู คนละบ่ กำลังฟด บ่คนบ่ เฮาก็หยอดลงอีก รดเด้อลูก เทื่อรดสวนมา เออ ขี้นั่นนี่ก็ขี้ มื้อนั้นซื้อเขาเจ้าคุย คุยพูดละน้อยๆ แซ่บอยู่ ย่านมันหมด ย่านบ่อิ่มมาหน้าถุงเดียว บักพริก ก็เติมลงอีก
น้ำฮ้อนๆ มันจั่งบ่คาว
น้ำฮ้อนเด้อพี่น้อง น้ำฟดแหม นี่เห็นบ่ อายฮ้อนมันยังออกอยู่พุ้นน่ะ น้ำเดือดที่แม่เราลง วางลงแล้วก็เทลง ค่อยใส่ ฟดแล้ว คนบ่ อันนี้หม้ออีกระปูแม่พี่น้อง หม้ออีกระปู ลังเดือด
มันบกเลย
ค้างไว้จนน้ำบกบ่
แม่น จนมันขุ่นละ
อ๋อ ค่อยออถิ่มไว้ น้ำมันบกเนาะ เดี๋ยวหน่อยน้องไม้ไปกันเลยมา ฝากติดตามช่องน้องไม้นำเด้อพี่น้อง น้องไม้แฟมิลี่เพิ่นว่า น้องไม้เป็นภาษาไทย แฟมิลี่ภาษาอังกฤษ ไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้องไม้นำแหน่ เพื่อเพิ่นจะเป็นแนวทางของเพิ่นแบบว่า อยู่โรงเรียนเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ หรือว่าเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมหยังแหน่ เพิ่นก็สิลงให้เบิ่ง เพิ่นสิลงให้เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่แต่ละมื้อ ฝากช่องของน้องไม้นำ เพิ่นถ่ายเพิ่นตัดหันตัดนี่เฮ็ดดีดีเด้อพี่น้อง ใส่เพลงใส่หยังเพิ่นเฮ็ดเป็นกว่าแม่อยู่แม่นี่ตัดบ่เป็นเลย เวลาน้องบีอัดวิดีโอน้องบีอัดแบบรวดเดียวจบแหม สิอัดรวดเดียวจบน้องไม้ของเพิ่นสิคอยเฮ็ดของเพิ่นไปเฮ็ดเป็น
นี่ฮอดขึ้นชื่อผู้นั้นขึ้นชื่อผู้นี้
เวลาคนเว้าคือจังน้องบีเว้าให้พี่น้องฟังนี่เพิ่นสิแปลเป็นภาษาไทยข้างล่างเลยเด้ ว่าเว้าหยังแหน่เว้าหยังแหน่จั่งซี้
อยาก
สิเก่งกว่าแม่อยู่
อยากเห็นเขาไปติดตามน้องไม้เด้อพี่น้อง
แม่น อยากเห็นว่าเพิ่นเฮ็ดไปแนวทางใดหรือว่าเฮ็ดไปแบบใดกะอย่าลืมเข้าไปทางช่อง YouTube ของน้องไม้แฟมิลี่เด้อพี่น้องเด้อ
เก่งอยู่ดอก
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องไม้นำเด้อพี่น้อง
สิดังได้กับพี่น้องล่ะ
แม่นดันดันซอยในเด้อ
แฟน แฟนนั่นล่ะเป็นผู้ อิหยังก็ล่ะผลักดัน
แม่นคันเฮาบ่มีพี่น้องคอย
<laughs>
ผลักดันก็โอ้แม่ปุ่มเฮาก็สิบ่มีฮอดมื้อนี้ดอกพี่น้อง
สร้างมัน ก็ลงดอก
ช่องน้อยๆแต่ว่าเฮาก็ค่อยๆไป ถึงบ่มีผู้เบิ่งเฮาก็สิค่อยลงไปคือเก่าพี่น้อง
ค่อยเฮ็ดค่อยนี่เอา
แม่น มีหาคนหกคนเฮาก็ลงคือเก่า
ใจมาก อยากเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง
แต่ว่าบางคนเพิ่นอาจจะว่าเฮ็ดแนวกินแบบอันนั้นอันนี้
อยากให้เห็น
บางคันทาเฮา พอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดแต่ว่าอันใดแบบว่ามันราคามันสูงเฮาก็เฮ็ดบ่ได้ <laughs> เพราะว่าเฮาบ่ได้มีแบบทุนทรัพย์ที่จะต้องมาสำรองให้พี่น้อง
บ่หรูหรา
แม่นเฮาบ่ได้มีแบบว่า มี
กินคือเพิ่นบ่เปะได้
อันนี้
เพราะว่า
เฮาก็กินแบบบ้านๆเฮา
เราก็อยู่แบบธรรมดา
หลายคนสิว่าเฮ็ดคือเฮ็ดแบบอยากให้มึงแบบกินพวกหรูๆในร้านในหยังเฮาโดนๆพู้นพี่น้อง
มันก็เป็นไปบ่ได้
พู้นล่ะถูกเลขพู้นล่ะคิดว่า
เออมันเห็นหมู่เขาเมีย
เพราะว่าเฮาบ่ได้แบบว่าเฮาบ่ได้มีทุนมีเงินอันนั้นเนาะเฮาแค่มีใช้ไปมื้อๆก็ยังสิพอบ่พอโตอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปกินแบบเศรษฐีเพิ่นกินบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าบ่อึด
แม่น หลากหลายคนเพิ่นบอกน้องบีเฮ็ดน่ะนะน้องบีก็เลยว่าโอ้ยเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้ดอกสิไป เอาชีวิตครอบครัวไปหรูๆหราๆแบบ
แม่นมันหลายคนเฮาก็ต้องอันนี้นำ
เพิ่นพอกินแล้วเพิ่นยังเฮ็ดได้พี่น้อง โตบ่พอกินดอกซ้ำไปเฮ็ดได้ซั่น จะซื้อกับข้าวก็เบิดล่ะ
ถ้าซื้อกับข้าวก็หมดไปแล้วแนวบ่ได้มีรายได้อิหยังพี่น้อง
เกิดเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเจ้าหยังไปปัวเจ้าของสิไปเฮ็ดคือเพิ่น พระเจ้าพ่ออยากพ่อกินแล้ว พระเจ้ารู้ทางเที่ยวรู้ทางไปเนาะ ดูก็อยู่แบบบ้านๆนั่นสิล่ะ
คอยเฮ็ดไป
ตามมีตามเกิด ผู้ใดรีตนก็กดให้เด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ให้แน่
นี่เห็นบ่กำลังแล้วขึ้นเนาะกำลังแขน
มันปูมคักๆแล้วมันก็ลง
บ่ คลิปนี้อาจจะโดนจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าน้องบีจะถ่ายให้มึงแบบจนแม่เราเฮ็ดเสร็จนะ
พอแล้วน้ำมันใส่แล้วแต่ว่าจะใส่น้ำมัน
ใส่หยังใส่เครื่องปรุงบ่
อืม มันให้มันเย็นก่อนมันร้อน
นี่อันนี้สำหรับหม้อ ลืมเห็นบ่
หม้ออีกระปู
หม้ออ้อยกับปู เห็นก็
บ่ได้มันสิปู
ของมันปูมแล้วหั่นปูมแบบเต็มมันนี่มันก็ค่อยลงของมันเองพี่น้อง ยามมันโบกมันก็จะลง ให้มันแข็งๆพุ่นเอาให้มาปรุงรสอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวแม่เราจะเก็บผักเดี๋ยวน้องบีเก็บของให้เราก่อนพุ่นน่ะ ฮะเครื่องบินเครื่องบิน ไห้ไห้โอ้พูนข้างเทิงพูน ไปแล้วไปใส่โน่ อืนไปแล
เจ้าบ่เห็นบ่อึดดอกเขาเจ้าบ่นี่ดอก
้ว
มีแต่เฮานี่ล่ะ
<laughs> นี่จะเฮ้านี่ล่ะ
ไปไทยเพิ่นเบิ่งหยังเพิ่นแต่ขี้พุ่น
<laughs> เครื่องบินพุ่นน่ะ มึงพุ่นจักโบกมือจักหยังพุ่นน่ะ
เด็กน้อยบ้านนอกบ่เคยเห็นเครื่องบินพี่น้อง
นี่แหละเขาว่าหมาเห่าเครื่องบิน
เอาล่ะ
นี่
เอาสอนมา
ประเมินการปรุงรส ข้าวคั่ว พริกผง
ใส่สิเผ็ดๆแหน่เด้อพี่น้อง
เผ็ดๆจังหน่อยได้ลาบปลาถ้ามันสิข้าวเนาะ
ลาบปลา
เขาเมียในบ้านน้องบีก็สิไปขัวให้ยายนะ
ต้องให้เรากินนี่ก็ได้
โอ้เรามีลาบอีกกระปู
ลาบอีกโอ้ย
ลืม ผงนัวตามความมักเด้อพี่น้อง
ของนัว
ไปมักหน่อยกะใส่หน่อยบ่ดราม่ากัน อันนี้น้ำปลา น้ำปลา ใช้น้ำปลาแดกอยู่ป่ะ
ซีมเบิ่งก่อน
ซิมก่อน สำหรับผักเอาไว้ใส่อีกกระปูนั่นแหละ ต้นหอมผักชีผักหอมเปรย์หรือผักใบเลื่อย โอ้คือหิวเขาวะ ขอเที่ยงกินแต่หาโมงเนาะ
ปลาบ่นี่เลย
เติมข้าวคั่วลงอีกจักหน่อยพี่น้อง
ว่า
ผู้ใดพอมากป่ะ
ว่า
ถึงครับอันนี้เดี๋ยวเขาสิไว้ใส่อันนั้นเด้อไว้ใส่อ้อยยี่กระปู อ้อยยี่กระปูของเขา เอาใส่ยังละ ใส่แต่ข้าวคั่วเพิ่มบ่
เอ้ย
ข้ามข้าวเหนียวมาตุ๋ยเนี่ยนะ
เหนียวเป็นไรหรอก
ลาบปลาลาบปลา หอมข้าวคั่ว เป็นยังไง พอแล้ว เอายังอีก
พอแล้วสิเฮ็ดอีกกระปูบัดนี้
อ๋อ ก็สิใส่อีกกระปู โอ้ยเอาใส่ใส่ล่ะ เอาใส่ใส่ล่ะ ใส่กระปุกบ่ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องข้ามข้าวเหนียวตุยเลย แล้วน้องบีสิเอาข้าวเมียกินเดี๋ยวทาให้แม่เล่านั่นก่อน ทาอ้อยกระปูอีก ตุยจะเข้ามา ข้าวเหนียวกันนะ ข้าวเหนียวตุยกันนะ ข้าวเหนียวน้องบีกันหนึ่งมากหอนๆนะพี่น้อง โอ้โอ้คือข้าม อิ่มซะเนาะมื้อแรงได้กินข้าวบ่เนาะ โอ้ย แซ่บ กินข้าวแรงได้บ่เนาะคือคำใหญ่แท้
เอ้ยตัวไหนนั่นข้ามตาสวด
โอ้
ผู้ใดว่าตัวหน่อยกินข้ามใหญ่ปันว่าเฮ็ดกินข้ามใหญ่เด้อพี่น้อง
<laughs> ได้กันเลย
เดี๋ยวกับน้องอะ มันสิหากันไปไสมันสิหนีกันไปไสได้
แม่บ่ได้เสียดาย
หืม
นี่น่ะเต็มอยู่ เอาให้หมดเสียดาย ตำไงก็ดอก เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ราบปลาตอง เนาะ อ้วนเพิ่นตุ๋ยเพิ่นเสียดาย อือโบมเขาโอ้ยอิ่มแล้วล่ะ ได้กินบ่น้อข้าวแรง กินข้าวแรงบ่นี่
กินแล้วเนาะ
โอ้ยน้ำลายเหย เดี๋ยวให้ยังล่อมึงเนี่ยแล้วอ๋ออีกระปูเนาะ
อ๋ออีก
เดี๋ยวน้องเก็บของก่อน
บี เต็มเลย
เดี๋ยวสิขวดอีกอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง
โอ๊ยจับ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 
เนี่ยไปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะ สำหรับคลิปนี้เนาะลาป่าเฮาเสร็จเรียบร้อย รอติดตามคลิปต่อไปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะไปก่อนสำหรับมื้อนี้ กกราบสวัสดีจ้า